สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับ กับช่องบ่าว ภูไทครับ ตอนนี้พาเบิ้งยันม่าร์ 51 กับ 49 ครับ เปิดหน้าดินครับ เตรียมดินปลูกอ้อยครับ ตอนนี้พากลางนี่ครับ แล้วก็ วนวนวนไป คือตรงนั้นจังปีนฟังนั้นเอาเลยครับ จังกลับลงฟังนั้นแล้วขึ้นฟังนี้กลับลงฟังนั้น เพราะว่าหน้านี้เริ่มกว้างแล้ว ก็คือจะเอาส่งจะส่งจ้อนี่ครับ แปลงนี้ประมาณแปลงนี้20ไร่ครับ อยู่กับยันม่าร์ 51ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง51ก่อนครับแล้วจังสิพาเบิ่ง49ครับครับเดี๋ยว เฮ็ดคลิปโลนะครับ พอดี เพิ่นมาพอดีครับ พอดีเตี้ยเพิ่นมาเพิ่นไทเฮอครับสีท้ายคลิปครับมีที่ผู้มานำ ตอนนี้ พานวิเศษครับ แต่งแล้วคือกันครับ ได้ผ่าย่างเบิ้งครับ ดินเนี้ยครับว่างนี้ครับ เปิดหน้าดิน รอบแรกครับ เป็นขุดมันอ้อโดนเติบแล้ว ว่าสิมาไถไล่รอบครับฝนตกครับ ดินเพิ่งแห้งครับ ก็มีหกไปเลยครับ ไถต่อกันสองคันครับ นี่ครับ ตอนนั้นก็ไถมาแล้วเนี่ย คือมันใกล้แล้วจังก็มันเคลื่อนแล้วจังสิปีนฟังพุ่นเลยครับ ตัวหน้าก็สิเอ็ดคือกันครับ นั่นนะครับ ไถมาแน่แล้ว ประมาณ10กว่าไร่แล้ว ก็เลยเข้าเบิ่งกะ ฝากติดตามช่องนี้นะครับ ก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ แล้วก็บางคอมเมนต์นะครับเนาะ ถามเข้ามาก็คือว่า อัน บางคนเนี่ย เขาว่าคือมีลงไอ้ พานหกพานโผดนะครับ ตีดินก้อน ตีให้ง่าตายก้อนนะครับ แต่ว่าทางบ้านผมผัดมีแบบนั้นนะครับ คือไทย พาน3เนี่ย ไทยรอบนี้ แล้วก็มาไทยพาน3อีกรอบหนึ่งครับ แล้วจึงตีหางหกแล้วก็ปู อ้อยครับเขาพากันเอ็ดแบบนี้นะครับ ทางอื่นเอ็ดแบบเลยก็ คอมเมนต์มาได้ครับเอ็ดคือกัน ว่าทางนี้เขา เปิดหน้าดินเขายื้อให้มันเลิกก่อนครับ ยื้อให้มันเลิกยื้อให้มันกบไว้ แล้ว เราจะจังอัน ไถอีรอบหนึ่งครับไถพาน3แล้ว แล้วก็ไถอีรอบหนึ่งไถตัวนี้แล้วก็ เบิ่งเวลาดินแห้งหรือขันฝนตกก็มาไถอีรอบหนึ่ง แล้วก็ยังตีดินครับตีดินแล้วก็ปลูก น่าจะย้อนแสงครับฟังนี้ ตัวนี้ รถเสียสดครับ ตอนนี้เครื่องปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายครับ เดี๋ยวถ่าย51ก่อน แดดครับแดด20 ไร่ครับไถแต่เช้านี่พุ่นละครับ แปลงนี้ ย้อนแสงเนี่ยเด้อครับ นี่ความพา ไปเบิ่งจ้อๆครับ เพราะมันย้อนแสงครับ ผ่านไป24นะครับแต่ว่าของผม ใบเริ่มจะหมดแล้ว ใส่มาแล้วครับปีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟาน CMT ครับ ว่า ปีนดีบ่ เดี๋ยวเอ็ดคลิป51ก่อนครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งกับ ฝากติดตาม ช่องบ่าว ภูไทมันนะครับ ก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ดินเนี้ยครับดิน อยู่ดินเนี้ยมั่งนี้ครับ ขอเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าเอ็ดคลิปเดินไปเดี๋ยวสิน่าเบื่อครับ เพราะเบิ่งแต่ไอ้ นี่ช่วงนี้ก็นี่นะครับ งานไทย เปิดหน้าดิน ช่วงนี้ นี่นะครับ หย่อนแสงเลยนะครับ ต้องขออภัยหลาย 49 เสียสดครับ ตัวนี้ผูครับ ผู ตัวนั้นก็ผูครับ ตัวนี้ผูตีนผูนะครับ ตัวนี้ ไปนำกันครับ ไถต่อด้ากันเลยครับ กับ 49 เดี๋ยว สุดนี้ครับ พอดีสุดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง 49 ครับ เป็น EP 2 นะครับเนาะ นั่นก็ขอจบคลิปนี้นะครับเนาะเพื่อเลยเข้ามาเบิ่งกับฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทมันนี้นะครับ ก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะก็ฉันขอจบคลิปนี้แหละครับสวัสดีครับ